พิง และก็ทุกคนที่ดูวิดีโอนี้ <laughs> ดูพระอาทิตย์ใกล้ตกแล้ว เรามาเล่น hovercraft กันสองที่ hovercraft นี่ได้รับการอบรมมาจากค่าย Ping Summer Camp ครั้งที่ 11 ที่ประจวบคีรีขันธ์โรงเรียนหัวหิน ก็นำมาทำปรับปรุงเป็นระบบ อย่างที่เห็นใช้มอเตอร์ ของเครื่องบินบังคับ แบตเตอรี่ LiPo speed 2 ตัว receiver ต่อเข้ากับรีโมทคอนโทรลฟูโตบ้า 6 ช่อง แต่เราใช้แค่ 3 ช่องเท่านั้น hovercraft นี่ข้างๆเราก็มีเครื่องบินเล่นอยู่ แต่นี่เป็นสวนน้ำมีเรืออะไรก็มาเล่นตรงนี้ได้ เราจะเริ่มเล่นแล้วสตาร์ทเครื่อง ดูมี rudder ดิ้นได้ เอียงไปหน่อย เอียงไปหน่อย เอาก้อนหินออก ดุล สมดุล ไปแล้ว นี่แรงมาก ใครกันนะที่อยากเห็นตอนมันลอยน้ำมันเรามาทำให้ดูแล้ว นี่เราจะเก็บเศษไม้ <laughs> ไม่รู้จะมาหรือเปล่า เย้ชนแล้วแต่ไม่ยอมมา เพราะ hovercraft เราลอย
ไม้มันก็ลอยด้วย
hovercraft ลอยทับไม้ นี่เราจะเล่นให้ดูใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆจะมีระบบระบายน้ำอยู่ข้างหลังไม่งั้นน้ำจะขังอยู่ในถุงทำให้เรือช้า โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย แค่นี้แหละ